สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บตี๋ตี๋นะครับผม
ป๋อครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ กำลังใจเนืองแน่นมาก
โอ้โห
อบอุ่นเลยวันนี้
ใช่วันนี้คือคนมา
กำลังใจเยอะมากไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีพี่ๆสื่อมวลชนหรือว่าพี่ๆแฟนคลับมามีทุกคนนะครับ
ใช่
แฟนคลับเราสู้มากนะทั้งแดดทั้งฝน
จริงจริงเพราะว่าเมื่อเช้าตอนที่เราแต่งหน้าอยู่อะไรเงี้ยก็มี
อุ๊ยวันนี้ ฝนตก
พี่ๆเดินเข้ามาบอกว่าเออฝนตกนะอะไรเงี้ยแล้วก็เอาจริงก็เป็นห่วงว่าเขาจะอยู่กันยังไงเพราะว่าดาดฟ้าด้วยเนาะครับทุกคนใช่
อืม ใช่ครับก็บางคนอาจจะ เปียกฝนบ้างก็กลับไปอย่าลืมทานยานะครับ
อืม ใช่ แล้วก็แบบมีทั้งคนไทยมีทั้ง inter fan มีทั้งคนไทยที่มาจาก ต่างประเทศก็มีก็ขอบคุณมากๆครับผม
ต่างประเทศต่างจังหวัด
อ่ะพูดถึง character ของเราทั้งสองคนหน่อย น้องด้วงกับพี่ฉีนเป็นไงบ้างคะ
ครับผม ด้วงก็น่าจะแบบสดใสน่ารักขี้อ้อนหนุ่มกินแฟกใช่เพราะว่าแบบ ข้างรักเธอมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปักธงเขียวได้เลย
เออ ปักธงเขียวเขียวเลย
เขียวเขียวเลย
เขียวแบบเขียวระดับไหน
เขียวแบบเขียวเลย
เขียวแบบ
เขียวแบบไม่ใช่เขียวเนี่ยเขียวแบบ
เขียวเนี่ย
เขียวอ่ะ
เขียวแบบใบไม้
อ๋อ
เอออ่ะพี่ฉินล่ะพี่ฉิน
ฉินก็จะเป็นแบบ คน introvert ครับแล้วก็ โหที่จริงเป็นตัวละครที่ค่อนข้างลึก ประมาณหนึ่งเลย
ลึกจริงเนาะ
ลึก
เออ
ลึกจริง
ซึนไหมฉินซึนไหม
เหมือนจะซึน
เหมือนจะซึน
ใช่ครับเหมือนจะซึน
แต่รู้ทุกอย่าง
ใช่ครับเป็นคนที่จริงเป็นคน detail คนหนึ่งเลย
เออ เออเป็นคนละเอียดคนละเอียด
ใช่แต่ว่ามี background ค่อนข้างเยอะเลยตัวละครนี้
ใช่ครับ
แล้วเราเวิร์กช็อปกันไปแล้วเราใกล้เปิดกล้องแล้วความตื่นเต้นแบบยิ่งใกล้เปิดกล้องเป็นยังไงบ้าง
ครับ โหเอาจริงตื่นเต้นมากเพราะว่า
โอ้โห
อันเนี้ยเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เราเป็นตัวละครนักแสดงนำจาก
เป็นนักแสดงนำ
คราวที่แล้วที่แบบเราเป็นแบบเอออาจจะยังไม่ได้นำอาจจะไม่ได้ ซีนเยอะมากขนาดนั้นแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนเราเป็นตัวเดินเรื่องเลยเราตื่นเต้นมากๆว่า
ใช่ อืม
เราจะเดินเรื่องกันแบบได้แบบ เป็นยังไง
ใช่ก็น่าตื่นเต้นน่ารอติดตามตรงที่ว่าเราก็อยากทำออกมาให้มันดีที่สุดเท่าที่แบบเราเต็มที่กับมันเลยเพราะว่าตอนที่ pilot ที่ผ่านมาเรา กระแสตอบรับจากพี่ๆอะไรเขาก็บอกว่าเออแบบดีอะไรเงี้ยเราก็อยากให้มันดีกว่าเดิมเพราะว่าเอาจากที่ส่วนตัวที่ตีดูอะไรเงี้ยตีก็ยังไม่ค่อยพอใจในของตัวเองเท่าไหร่ใช่
อืมใช่ครับก็ยังมีจุดที่รู้สึกว่า ยังต้องพัฒนาอีกครับ
ความอ้อนของตี๋ตี๋ กับด้วง อันไหนมากกว่ากัน
โอ้ย ตี๋ตี๋กับด้วงเหรอ ถ้าหลังกล้อง
พี่ว่า
เฮ้ย <laughs> ไม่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  คล้าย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 
พอกันพอกัน
พอกันพอกัน
ขอละ
ครับ
ฉินกับขอต่างกันมากน้อยขนาดไหน
ฉิน ฉินอาจจะเป็นป๋อเวอร์ชั่นที่ไม่ได้ทำงานวงการบันเทิงครับ เออใช่ครับ
จริง ใช
เธอรู้ได้ยัง่ไง
อ่ะ เดาเอาเดาเอา
ก็เป็นไปได้
อย่านะตีตี
เออ <laughs>
อืมแต่ว่า
เออไม่เรารู้เพราะว่าเราแบบ read through ไงเราก็เลยรู้บ้างว่าแบบ ทำไมอะไรสาเหตุนี้คืออะไรยังไงอะไรแบบนี้
อ่า
ฉากนี้แบบเป็นแบบนี้ก็เลยแบบเชื่อมกับอีกฉากหนึ่งอะไรแบบนี้
อืม มันแบบเกี่ยวข้องกับ background อะไรต่างๆใช่
เออ
เป็นแบบนี้นี่เอง
ใช
ใช่ครับก็
่
อาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่ ไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงก็เราทำงานอันนี้ก็เลยเราอาจจะต้องพูดเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
แต่ในเรื่องพี่ฉินเป็นแบบก้อนหินก้อนหนึ่งที่แบบเกราะค่อนข้างหนา
ใช
น้องด้วง่เป็นเหมือนน้ำที่หยดลงมากระทบหินทุกวัน
อืมใช่ครับ
อืม
เกราะหินมันจะบางลงเมื่อไหร่คะ
จะบางลงเมื่อไหร่ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะบางลงเมื่อไหร่อาจจะไม่บางลงก็ได้นะ
ต้องรอติดตามอ้าว
ต้องรอติดตามครับว่าจะบางลงไหม
อ๋อ
ตีตอนนี้เลย
จริงอ่ะ
น้ำหยดลงหินทุกวันหินเตรียมวิ่งทุกวันเลย
จริงเห็นเตรียมวิ่งทุกวันเลยคือนี่ทำหัวใจข้างแก้มด้วยก็ไม่ทำด้วยนี่
หรอตอนไหน
เออเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานที่ทำคอนเทนต์ไง
หรอ
ที่บอกว่ามามีอ่ะจำได้ไหม
จำไม่ได้อะ
อ้าว ไม่ ก็ที่ทำมันนี้ไงที่นั่งตรงโซฟาสีแดงไอ้ยสีฟ้า
<laughs> อันไหน
ตอนที่พี่นอนนั่งหลับอยู่อ่ะที่พี่นั่งหลับอ่ะที่บอกมันมง่มามีอะไรอ๋อ
โซฟาสีฟ้า อ๋อ ไม อันนั้นที่พี่นั่งหลับอยู่คือที่หลับอยู่ไงแล้วตีมาปลุกอ่ะเออ
อ้าว
ใช่
พี่ติไม่รู้เรื่องว่าพี่ติพี่ป๋อไม่รู้เรื่องว่าพี่ติแบบเอ้ยพี่ติมาตอนหลับไง
ใช่แล้วผมนอนอยู่แล้วตีก็มาปลุกอย่างนั้นแบบ
อ๋อ เราก็อยากเล่นด้วยไงอยากเล่นด้วย
เออแต่พี่พักผ่อนอยู่ไงตี
เออ
ปล่อยให้พี่ป๋อพักผ่อนได้เต็มที่
เออ
เราค่อนข้างอ้อนเอากำลังใจบ่อยมากๆทุกงานที่เราไปคนเดียว
ใช่คือทุกครั้งที่เราเป็นคนเดียวเนี่ยเราปกตินี่ไงพอเรามีพี่ป๋อเราจะพูดเยอะขึ้นเพราะว่าเรามีพี่ป๋อแบบคอยช่วยพูดแต่ว่าพอไปคนเดียวเราก็พูดเยอะเหมือนกันแต่ว่าคราวนี้แบบ เรามั่นใจมั่นอกมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยใช่
เรา ในชีวิตจริงเราติดเรียกพี่ป๋อในซีรีส์เราก็ติดเรียกฉินจ๋า ใช่ไหม
ก็ใช่ ใช่ ใช
พี่อยาก่ได้ฉินจ๋าแล้วก็พี่ป๋อเวอร์ชันตีแล้วก็เวอร์ชันน้องด้วง
ได้เลยก็เป็น พี่ป๋อ แล้วก็จะเป็น ชินจา
ฉิน
อันนี้คือเป็นตี
เป็นตีชินจา
อ่ะฮะเราด้วงไปเนี่ย
ดวงเขาจะใส่ ชินจา อุ๊ย ที่มองแบบนี้แปลว่ามีใจแน่นอน
โอ้โห
<laughs> ที่มองแบบนี้ว่าสนใจแบบว่าที่เราเรียกสิ่งที่เราเรียกไงเออ
อันนี้ฉินมีใจพี่ป๋อมีใจ
มีไหม
หึ
หมายถึงฉินมีใจหรือยัง
ชิน ชินมีใจหรือยังยังไม่รู้เหมือนกันว่ามีใจหรือยังต้องรอดูแต่ว่าแล้วอ่ะแล้วถ้าดูเป็นด้วงเรียกพี่ป๋อ
เออ เอออืม ฮะก็เป็นก็จะดีดีพี่บอกพี่ป๋อ ก็จะเป็นแบบพี่ป๋อไง
อ๋อ ขออีกทีได้ป่ะ
เออฮะ อะไรนะ
<laughs>
อ่ะขอคะแนนความฮอตความฟินให้กับ ด้วงกับเธอหน่อย
อุ้ย
เต็ม10ให้20เลย
ทะลุอ่ะทะลุกราฟอ่ะบอกเลย หมายถึงว่าทะลุ <laughs> มันฮอปจริงมันฮอปจริง
คือรู้สึกว่า ไม่ใช่แค่ฮอปเฉยๆอะแบบถ้าดูไปเรื่อยๆมันจะมี
คือ
detail
เอาจริงๆมวลรวม มันแบบหลายอย่างมากมีทั้งแบบ น่ารักปนฮอปปนอะไรแบบเนี้ยใช่มันมีแบบหลากหลายอารมณ์มากใช่
อืมใช่
อ่ะสุดท้ายเลยทั้งคู่ฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องด้วงกับเธอด้วยนะครับผมช่องทางการ
ครับก็
on นี้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนแต่ว่าทาง
uncut version ครับ
เวอร์ชัน uncut เนี่ยครับคือทาง
ไอฉี
iQIYI ครับผมฝากด้วยนะคะ
ครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ